พ่อมาดูกันว่าผมจะชนะเขาไหมมาดูกันชื่อเล่นเขาคงชื่ออะไรครับ
AMLKUSE
โอเคครับ ชื่อเล่นชื่อกีตาร์ครับเอากดเลยนะครับกดเลย วันนี้ผมจะเล่นตัวอะไรดีนะทุกคนเขาไม่ได้ยิงนะทุกคน ผมจะเล่นเป็นทาจิ ดูนะครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับทุกคน ทาจิ เดี๋ยวผมกดผิดครับ มาดูกันว่าผมจะชนะเขาไหมเขาจะเล่นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาดูกัน ผมขอกลับไปกองที่เขาร่วมเกมนะครับ เอากล้องมาของพ่อมาสู้กับผมครับมาดูว่าใครจะชนะ สู้ด้วยศักดิ์ศรีใครชนะ ได้รู้ว่าใครเท่กว่า มาดูกัน
ไม่เจ๊ก็ชนะเลยนะไอ้เจ๊ชนะ
นี่ครับวันนี้ผมเข้ามาแล้ว ผมจะมาสู้กับเขา
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3
มา เริ่มเลย
วินาที
ผมเอาของก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อัพ skill หนึ่งก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ปะไปก่อน เก็บของทาจิก่อนนะครับทุกคน
น้ำมีคนเดียวทุกคน
แล้วก็ปาหนึ่งดอก มา ต้นไม้ของพ่อ ไม่ใช่ต้นไม้ของพ่อสิคือเพื่อนของผม เพราะ เอ้ยเพื่อน จะตายแล้วผมไม่ไหวแล้วคน ผมขอกลับไปกองที่ผมฆ่าได้เลยนะ ไปกัน เฮ้ยกลับไม่ได้ ทุกคนเขาตายแล้วเขาตายด้วยป้องไม่รู้เขาก็จะเด็กนะเมื่อกี้ขอกลับไปกองที่ผมฆ่าได้ดีนะครับทุกคนผมตาย เหมือนเขาจะเอาจริงเลยนะทุกคนมาดูกัน
จะยิงเลย
มาเลยครับทุกคน ผมฆ่าแล้ว จุ๊บ เฮ้ยไปต้นไม้ของพ่อ
ไม่ได้ทำไปเลยไม่โดน
อ๋อ
นะ
เก็บเลือด
ไม่หนึ่ง
เก็บเลือดก็ ไปไหน ไม่ใช่ต้นไม้ของพ่อคือร่างอวตารของต้นไม้ของพ่อ
ไอ้แจ็คว่าทำไมนี่เลยจ้า
ไปไหน ทุกคนผมฆ่าได้เร็ว
โอ้
ทุกคนดูผมฆ่าได้เร็ว กว่าจะฆ่าได้โคตรยากเลย
ไอ้เจ๊บอกตัวที่มันสมัยอาจจะ
ทุกคนผมตาย ทำไมของพ่อโคตร เฮ้ย
ไอ้เจ๊กับบอกว่าจะเป็นอะไรกัน
มาแล้วอย่าทำไมของพ่อทำไมของพ่อ
ทุกวันมันจะ
นี่ต้องมาของพ่อ จะตายซะ ต้องมาของพ่อ ไปไง เอ้ยทุกคนผมฆ่าต้นไม้ของพ่อได้ทุกคนอย่าไม่ใช่ชอบจริงนะอันนี้แค่เป็นอวตาร เดี๋ยวผมก็ไปกองที่ผมฆ่าได้อีกครับ ไว้เจอกันผมทุกคนผมมาแล้วนี่ไงต้นไม้ของพ่อ
จัง
ผมตายกระจูกเลยแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้นไม้ของพ่อจะตายอีกแล้วทุกคน
เฮ้ย
นี่ผมฆ่าได้อีกแล้วทุกคน ผมขอกลับไปตอนที่ผมฆ่าได้อีกครับทุกคน ทุกคนมาแล้วผมสู้อุ๊ยผมสู้กับต้นไม้ของพ่อ ขอเก็บเลือดก่อนนะทุกคน แล้วก็ผมขอปาดสกิลตุ้งตุ้งตุ้งผมขออย่างนี้แล้ว แล้วก็ปาดไปทีนึงแล้วก็ ต้นไม้ของพ่อเกอะไรผมไม่ได้ เพราะผมใช้ดาบใบที่มันเพิ่งอัปเดตมา ไปไงต้นไม้ของพ่อ ปาดไปทีนึงนี่ทุกคนผมฆ่าได้แล้วผมจะจบบ้านเขาเลยเพราะผมจะเลี้ยงเขาแล้วผมไม่ไหวแล้ว เพราะผมอีกเดียวผมจะตายแน่เลยผมจะเลี้ยงเขาแล้ว ผมจะเลี้ยงเขา นี่ผมจะเอามาแล้ว แล้วก็แอคฟิกเกอร์ แล้วก็ปาดไปจุ้ง ทุกคนผมชนะเขาได้แล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย